สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับโบอีกแล้วนะคะ กับรายการเรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ วันนี้โบจะพาทุกท่านนะคะ มาชมทาวน์โฮมค่ะ ในย่านของสวนหลวงกรุงเทพค่ะ กับโครงการ The Connect ยี่สิบเจ็ด ค่ะ สวนหลวงอ่อนนุชนะคะ ซึ่งที่นี่นะคะจะอยู่ในเขตและแขวงประเวศกรุงเทพมหานครค่ะสำหรับทาวน์โฮมหลังที่โบจะพาไปชมกันค่ะ เป็นบ้านขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ที่จอดรถค่ะ ส่วนภายในโครงการนี้นะคะ ก็ร่มรื่นไปด้วยต้นไม้ใหญ่ค่ะ มีสวนสาธารณะ มีระบบเข้าออกด้วยคีย์การ์ดค่ะ และมีระบบรักษาความปลอดภัยตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ โดยรอบตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ใกล้กับสถานศึกษาและก็โรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ ส่วนในบ้านจะเป็นยังไง ตามโบไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ คุณผู้ชมตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงที่บ้านหลังนี้แล้วนะคะสำหรับบ้านทาวน์โฮมขนาด สอง ชั้น สาม ห้องนอน สอง ห้องน้ำค่ะ และสำหรับบ้านหลังนี้นะคะจะอยู่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับหนึ่งสามสาม ค่ะ อยู่ในซอย ห้า ของโครงการค่ะ ขนาดพื้นที่บ้านนะคะอยู่ที่ สิบเก้าจุดสอง ตารางวาค่ะ พื้นที่ใช้สอยอยู่ที่ หนึ่งร้อย ตารางเมตรค่ะ ส่วนในบ้านเป็นยังไง เราเข้าไปชมกันดีกว่าค่ะ เอาละค่ะ แล้วตอนนี้โบก็เดินเข้ามาในตัวบ้านแล้วนะคะสำหรับบ้านหลังนี้ค่ะ พื้นที่ค่อนข้างกว้างนะคะ คุณสามารถวางเฟอร์นิเจอร์ไซส์ใหญ่ได้นะคะทำเป็นมุมนั่งเล่นบริเวณด้านหน้าของตัวบ้านได้เลยค่ะ ส่วนด้านในนะคะ เราก็สามารถวางเป็นโต๊ะรับประทานอาหารไซส์ใหญ่ได้เหมือนกันค่ะ และด้านหลังของตัวบ้านหลังนี้นะคะ เขามีการต่อเติมและก็มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งเป็นตัวท็อปสำหรับทำครัวไทยอยู่แล้วด้วยค่ะ คุณสามารถทำเป็นมุมซักล้างก็ได้นะคะ และก็สำหรับชั้นหนึ่งตรงนี้เราจะมีห้องน้ำหนึ่งห้องด้วยกันค่ะ มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครัน และก็มีฝักบัวสามารถอาบน้ำบริเวณชั้นหนึ่งได้ค่ะ และเดี๋ยวโบจะพาไปชมกันต่อในชั้นสองเลยค่ะ และนี่ก็คือชั้นสองของตัวบ้านนะคะสำหรับชั้นสองนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด สาม ห้องนอนและ หนึ่ง ห้องน้ำค่ะ เริ่มต้นจากห้องนอนแรกเลยนะคะ ก็จะเป็นห้อง Master Bedroom ค่ะ จะอยู่ในส่วนของหน้าบ้านนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็จะกินพื้นที่หน้ากว้างของตัวบ้านเลยค่ะ คุณผู้ชมห้องค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็สามารถวางเฟอร์นิเจอร์ได้ อย่างเช่นเตียงขนาด หก ฟุตค่ะ มีการ built-in เฟอร์นิเจอร์ให้บางส่วนแล้วนะคะ และสำหรับห้องนี้ต้องบอกว่าอากาศถ่ายเทได้อย่างดีเลยค่ะ เพราะว่าเขาติดเป็นประตูและหน้าต่างกระจกทั้งห้องเลยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมห้องเล็กกันบ้างค่ะ ยังมีอีก สอง ห้องเล็กนะคะ ที่อยู่ในส่วนของด้านหลังตัวบ้าน แปลนบ้านที่นี่นะคะเขาจะทำเป็นลักษณะแบบว่าด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นหนึ่งห้องใหญ่ที่เป็นแนวด้านกว้างนะคะ ของตัวบ้านเลย ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น สอง ห้องนอนค่ะ ห้องแรกตรงนี้นะคะ ห้องนอนเล็กที่โบพามาชมกันนะคะ ก็จะวางเตียงขนาด สามจุดห้า ฟุตจนถึง ห้า ฟุตได้ค่ะ มีหน้าต่างนะคะที่สามารถรับลมธรรมชาติได้จากบริเวณด้านหลังตัวบ้านค่ะ และทีนี้เดี๋ยวเราไปดูห้องเล็กอีกหนึ่งห้องกันดีกว่าค่ะ ส่วนห้องเล็กอีกหนึ่งห้องนะคะ ขนาดพื้นที่ใกล้เคียงกันเลยค่ะ ก็จะอยู่ด้านหลังของตัวบ้านเช่นกันนะคะ ลักษณะห้องเหมือนกันเลยค่ะ ซึ่งคุณสามารถวางเตียงไซส์ขนาด สามจุดห้า ฟุตจนถึง ห้า ฟุตได้นะคะ และก็ยังสามารถรับลมธรรมชาติค่ะ จากหน้าต่างที่เป็นกระจกบานใหญ่ๆแบบนี้ ได้แสงธรรมชาติได้อีกด้วยค่ะ สำหรับชั้นสองนะคะ จะมีหนึ่งห้องน้ำค่ะ ซึ่งห้องน้ำชั้นสองตรงนี้นะคะ จะมีเป็นการแยกพื้นที่ส่วนเปียกส่วนแห้งเป็นห้องอาบน้ำให้ต่างหากเลยนะคะ และก็มีสุขภัณฑ์ให้อย่างครบครันค่ะ
การเดินทางไปยังเดอะคอนเน็กสวนหลวงอ่อนนุช เริ่มต้นที่หน้าซีคอนสแควร์ ขับตรงไปประมาณ สอง กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนเฉลิมพระเกียรติ จากนั้นขับตามทางต่อไปอีก หก กิโลเมตร แล้วเลี้ยวซ้ายเข้าซอยเฉลิมพระเกียรติ หกสิบเจ็ด จุดหมายจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
และ อี พี นี้ค่ะที่โบพามาชมกันกับ The Connect ยี่สิบเจ็ด นะคะ หวังว่าจะถูกใจคุณผู้ชมทุกท่านด้วยค่ะ บรรยากาศบ้านน่าอยู่นะคะ เหมาะสำหรับทุกครอบครัวเลยค่ะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะมาชมสถานที่จริง หรือว่าอยากจะติดต่อสอบถามเพิ่มเติมค่ะ พูดคุยกับเราได้นะคะ ผ่านทางช่องทาง Facebook Fanpage J Asset Management ค่ะ หรือว่าที่ YouTube Channel เรื่องบ้านๆ by J Asset Management ค่ะ เรายังมีทรัพย์มือสองสภาพนางฟ้าให้คุณได้เลือกอีกมากมายเลย และเรามีบริการให้คำปรึกษาพร้อมกับยื่นสินเชื่อฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ ส่วนครั้งหน้าอยากจะไปชมบ้านที่ไหนกันบ้าง แถวไหนเขตไหนติดต่อมาได้นะคะ เดี๋ยวโบจะพาไปชมกันค่ะ สำหรับวันนี้ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ